นู่นเลย
สบายดีพี่น้อง เล็บหลุดเล็บหลุดเล็บแมคโครหลุด
ระวังมือเจ้าเลย นี่มือเลยมัน
ทีมงานลูกพี่เสี่ยเอ็ดมาเฮ็ดซอย
ของตุนของตุนของตุน
จะได้บ่ เป็นตาขึ้นได้บ่น้อ
เอาลงจากนี้ด้วยเอาลงเอาลงเอาลงอีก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  อีกเด้ออีกอีก
เป็นตาเฮ็ดได้บ่
ไหนวะ
มันต้องใส่ทั้งหลังก็มันมีแขว ทั้งหน้ามันมีแขวมันใส่บ่ได้
มีร่องมันอยู่ครับ
เพราะทั้งหน้ามันมีแขวเขาต้องใส่ทั้งหลัง
มีร่องมันอยู่ ครับ เอายกขึ้นลูกบ้านนี่ ยกขึ้นลูก ยกยก ยกขึ้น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 เลยยกขึ้นเลย ยกขึ้นยกขึ้น ดูได้แค่นี้ใช่ไหม
ต้องเอาไอ้
เอาไหน
ไก่ข้างล่างเข้ามาข้างใน เอาเข้าใน
เดี๋ยว
มันไม่มีไม้มัด
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกครับไปเลยเดี๋ยวทาง
ก็เอาไม้ ไม่ไอ้ตรงเหล็กเมื่อกี้ จะดันมาเข้ามา เอาไม้นี่
กระทุ่งกระทุ่งกระทุ่ง
ได้เอาละเอาละ
ไหวบ่ล่ะป้า <laughs>
มันบ่จริง
มันว่าตีงมันหนัก
เอาขึ้นสุดได้ไหมสุดแค่ไหน นี่ลงมาละอย่าเพิ่งลงมา
เดี๋ยว ให้เราเอาอันน่ะต่อเข้าอ่ะ เอาอันน่ะวางลงกันเอาแก้วแว่นต่อเข้า
เราไม่ได้
มีไหมคนเป็นมาคนนี้
ไหม
นี่
มีไหมคนเป็นมีไหม
นี่ นี่นี่
พูดเอาเข้าครอบเลยไหม
มันเอียงได้แค่นี้ใช่ไหม
มาแล้วเซียนแมคโครมาแล้วพี่น้อง
มาค้ำอันนี้ให้ผมเนี่ย
พ่อใหญ่มอด
แน่
เซียนมาแล้วเซียนมาแล้ว จะได้บ่
ไอ้หมุนหมุนตัวนี้ไปอยู่กลางมันหมุนตัวใดก่อน
เป็นไง
ที่มันคือขวาใช่ยังไง
มันคือเฮ็ดยากแท้วะติ นี่แม่เฒ่า มันสิอั่นสับบักกอกอยู่เด้ ให้กำลังใจเสี่ยวบ่ใหญ่
เนี่ย
เจ้าโทรหาเลาบ่
เนี่ย
โทรหาพ่อเสี่ยว
เล่นหลายเล่นรอบ
มาช่วยเพิ่น
ตัดลงไปคนที่หัวคนนี้นี่ อันนี้เอาล้อมาทำที่ว่าเป็นผ้า
สิกลับบักสับบักกอกค่อยๆเด้ว่าติ
ลบโดยมันจะมาทางที่ เนาะ
เอ้า บ่มีเวียกจะมาถือ รอจะของเรียนบัดนี้
<laughs> นี่เดี๋ยวเฒ่าใหญ่ไปส่องรถตู้ลำโพง หันหน้าไปทาง
โซ่เพ่งโซ่
เป็นตาได้บ่น้อ
ลบ
อีกนิดเดียวพี่
ลบลบ
อีกนิดเดียว
ซอยซอยซอยอันเล่าน้ำเนี่ย ซอยมือเล่าน้ำเนี่ย
ติดขึ้นมา ขึ้นมามันจะลงร่องพอดีไหมเพื่อน ติดตัวนี้ติดตัวนี้มา
โอ้ย
ติดตัวนี้มามันจะลงร่องพอดี
ต่อยกันหลายๆคนได้ ก็ได้แท็กนักวันนั้นแบบ
เดี๋ยวเอาไป
ไม่
จับผู้ละฟังกับไทยรถ
เอาข้างนี่แล้วก็เลี้ยวแล้ว
ลองเด้อมือเด้อมือมือ
เดี๋ยวเอา
เลื่อนไป
ไม้เข้า
ดึงอันนั้นไปพุ่น ดึงให้มันเลื่อนไป
หนักเนาะมันหนัก มันเหล็ก
ยกอันนี้บัด
เอาออกเลย เอาเดือนร้อยมันแน่นมันแน่น
เดี๋ยว ขึ้นมาได้ เอาเรียกก่อน
เอาขึ้นใส่สูตรเลย
จับแผ่นนะ ยังครับ เรียกก่อน
เออเอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้หมุนมันตึงเพื่อน
มันตกตัวดีนะ โอ้คนนี้ก็ใส่มาแล้วนะ
อันใหญ่แล้วอ้ายแต่ว่าอันน้อย <laughs> เอ้ย
คนกับคนละอย่างกันเลย
มันไง
<laughs>
ที่จริงว่าต้นกัน
ร้อน มันตะเกียบ
ว่าใหญ่ระวังกันมือมันเด้ออย่าหยุด อย่าหยุด
เดินไปมอดเดินไปเดินหน้าไป
มือมันเด้อ
ไปเยอะเดินไปเพื่อน
มัดได้มัดได้
เขาไหนเขาไหนเขาเดี๋ยว
เอาพวกเขาพวกเขา
มันพวกเขา เดี๋ยว
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พอ
นี่เขา
วางเลยครับวางเลยลง เดินหน้าเพื่อนเดินหน้า เดินหน้าไว้มันตึง มาลากมาเอาวางลงค่อยๆไปไป
โอ้เขาล่างแล้วนะ ล่างเลย
ว้า
ไปไป
เดี๋ยวมันตามมาดิ
รอบเดี๋ยว
ให้ผู้เฒ่าแค่เรื่อง
นี่เมื่อกี้ตรงนี้เรื่อยๆ เนี่ย
เนี่ยกูได้ซื้อได้ไหม พวกว่าจะซื้อกูเลยบ่ซื้อหรอก
โอ้ ผมซื้อหลายคันแล้วเด้อ
ฮะ
ซื้อหลายคันแล้วผม
ตกจังซี่บ่
บ่ซื้อลูกชายหล่าเนี่ย โคพ่อโค โคพ่อโค
โค
ได้ซื้อให้มัน
โค โคติ
เห็นอะไรได้ซื้อให้รถ
หัวเราอย่าลืมที่ดำเด้อ อ๋อ ดำ
เอาคู่กันเลยติ
เอาหมุนไป หมุนเลยหมุน ก็ดีแล้ว มีของมันโค้งมันออกอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ขวา
เอาพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิใส่ได้บ่ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอาแฮงน้อยถอยก่อน
<laughs> เฒ่าแล้วพ่อ เฒ่าแล้ว สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง